แล้วก็กับแก้มมันมีใต้เบาะรถ
เออ น่าจะไอ้นี่นะ น่าจะซื้อถั่วมาแต่เซเว่นนะ
มีกูซื้อมา
เออกูกำลังจะบอกแล้วถั่วคือพลังงานที่ดีที่สุด
ไอ้เหี้ยน่าจะถ่ายไอ้นี่มาละ ถ่ายตรงทางขึ้นอะที่มึงเดินขึ้นมา
วิวจริงสวยกว่าในกล้องนะครับ
พลังงาน
นึกว่าอยู่เขาประเทศจีนนะ นี่นะครับ น้ำตก แต่ไม่มีน้ำนะครับ
ถ้าตกไม่ตกอ่ะ
โดนเกรียนนะ
แต่ว่าถ้ามาหน้าฝนว่าหนุกเว้ย หน้าฝนมันก็น่า จะเป็นน้ำอ่ะหน้าไหนก็ได้อ่ะ
ไอ้บอกเอารองเท้ากันลื่นมานะกลัวตะไคร่น้ำไม่เห็นมีตะไคร่เลยนะตอนนี้
เฮ้ยมีน้ำด้วย
เฮ้ย แมลงบินหนีเลย
บินเหรอไม่ใช่ไม่ออก แต่ออก เฮ้ยไหลอยู่ไหลอยู่ น้ำตกไม่ไหลอยู่
ฮะ
มึงเห็นไหมน่ะ นิดนึง
เหี้ยเยี่ยวจากคนข้างบนในสัตว์ เขาเยี่ยวลงมาน่ะ
ไปดูดิ อยากรู้
มันเยี่ยวเฮ้ย ขี่มาตั้งไกลเพื่อดูน้ำเยี่ยวนะ คนคนนั้นเขาชื่อไอนะครับ
เฮ้ยลื่นลื่นไอ้เหี้ยลื่นจริง ขนาดกูใส่ safety มาเนี่ย
ไอทำคอนเทนต์โดดลงมานะโดดเล่นน้ำนะครับ
ตาย แค่นี้
เขาเยี่ยวลงมาไหม
น้ำมีแค่นี้
เยี่ยวจากคนที่สูงกว่ามึงไง
<laughs> ใครมันอยู่ด้านบนมาลงมาคุยกับกูดิ
เยี่ยไอโดน Google เกียนนะ ลองชิมดูหน่อย <laughs> เผื่อมันอร่อยอ่ะ
พ่อไอ้เหี้ยน้ำน้ำแค่ไหน
มันผ่านการคัดกรองอย่างดีแล้วนะ
โอ้แต่ว่าโคตรเย็นเลย
น้ำเย็นแต่อากาศไม่เย็นเลย
ลองขึ้นมาถ่ายด้านบนป่ะล่ะ
ฮะ
ลองขึ้นมาถ่ายด้านบนนี่ป่ะล่ะ
เดี๋ยวมันก็คว่ำหรอก
ขึ้นทางตามทางกูอ่ะมันจะได้นี้ไม่ชัน ทางนี้มันขึ้นได้ไม่ชันมาก สักแป๊บแล้วกันนั่งพักอยู่นี่สักแป๊บ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีกันแพ้ภูเขาไอ้เหี้ย
นี่แหละการท่องเที่ยว แต่ก็สวยจริงนะเว้ยตรงเนี้ย เป็นน้ำตกที่ว่าสวยจัดเลย
เยสน้ำตกว่ะ
เขาเรียกว่าน้ำ เยี่ยวคน
ไอ้เหี้ย
มันมีแค่เนี้ย
น้ำตกไผ่แล้งไอ้เหี้ย
มัน
จริงๆนะบ้านเรามันแล้งอ่ะ
สุดๆได้มาทำมันแห้ง
บ้านเรามันได้มันก็ได้สำนีนะโอ้
อย่ามาใหม่วะอีกรอบมึงปะ รอบหน้าขอ
มาตอนฤดูฝน
ตายแล้วเฮียขึ้นไม่ได้แล้วแบบ มึงไหลเลยนี่
เฮ้ยนี่แหละความท้าทาย
ลื่นชิบหายกับตะไคร่น้ำ
เรา น่าจะต้องมาจากทางนู้นแทนอ่ะ
อะไร
เพราะถ้าเรามาจากนู้นมันก็จะเป็นเหมือนกูอ่ะกูข้ามไปไม่ได้ โดนน้ำซัดแน่ครับแต่กูปี้เหี้ย
น้ำตกตาดอันไหนวะนี่เหรอ
นะ
ฟิลก็เหมือนนี่นะ น้ำตกตาดอ่ะ
โอ้กล้องมาโฟกัส
โอ้แต่ว่าแต่ก่อนมันมีต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม มึงเห็นปะ มึงเห็นรากอะถ้ามีต้นไม้ต้นนี้นี่ วิวนี่เลย เดี๋ยวเบส
บ้านให้มันก็สนี่นะ
ปีนปะนี่ ถาวัน
เปลี่ยนไปมึงได้ล่วงไปข้างล่างแน่นอนเลย
<laughs> นี่ไงถาวันล่ะ
มึงต้องไปนี่แล้ว <coughs> รอกูบนรถก่อนกูพาเข้าป่าไปฝึก skill
หินแกรนิตทั้งนั้นเลย ไม่ปูนะเนี่ยมีปูสิ อยากกินปูเผาอ่ะ ด้านใน มีปลาขอ
ไปทำร้ายเจ้าที่มึง
ไม่เคยไอ้นี่ปะ ไม่เคยเห็นคลิปในพวกไอจีไหมที่ว่า ซากฟอสซิลจะอยู่ในพวกหินที่มันชันๆอย่างเงี้ย
เนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นก้อนกลมๆใบไม้สัตว์
ไอ้เหี้ย แน่น่ะ
เออ อันนี้ไม่น่าใช่ปะ
นี่นะครับหินฟอสซิลนะ
คิโม่วะ
ลองไปเตาะดู
นี่เป็นไงละเอียด
หินปูนอ่ะหินแบบนี้
เป็นชั้นเป็นชั้น
เอ้ยเหี้ย
ระวังระวังไม่รู้ไม่รู้ มาก็มาทำลายข้าวของไอเวรนี้
เออ เหมือนตอนไปเนี่ยตอนไปเผาระเบิดอะไรสัตว์
เออ
ไอ้เหี้ยเขาเอาหินอะไรเรียงกันไว้เป็นกำแพงอย่างสวยเลยที่เราไปทำลายทิ้งนี่
แล้วก็ได้ซ่อมใหม่
<laughs> ลองลิงปลาหินนะ
มึงเห็นแต่ว่าตอนนี้ที่รอบสุดที่กูไป น้ำตกมูลกูลนะ น้ำมันไม่ได้ใสเหมือนตอนที่เราไปรอบนั้นเลยน้ำมันเป็นสีน้ำเงิน เข้ม มันไม่ได้สีเขียวอ่ะไม่ใช่สามรกตแล้วอ่ะ มันเป็นสีน้ำเงินเลย เอาไปถูหน้าป่ะเนียนกิ๊บเลยนะรุ่น
อืม
โอ้โห มึงดูตรงนี้ดิ เนียนกิ๊บ น้ำไม่แค่นี้แหละเอาอะไรมาวะ
บ้านเรามันแรง แล้วว่าไปหมู่บ้านน่ะ
มึงว่าไหน
ไปหาของแดก หมดแล้วน้ำตกมึงอะ
กามปู มีอีกปะวะมีอีกที่ปะ
<laughs>
แล้วมีแค่นี้ปะ
ไอ้เหี้ยมึง
นี่ทัดมีน้ำตกทัดมี
น้ำตกอ่ะมันต่อกันเป็นสายเลย ถ้าด้านบนไม่ตกด้านล่างก็จะไม่ตกเลย
ไอ้เหี้ยเลย
ถ้าด้านล่างไหลแค่นี้ด้านบนก็จะไหลแค่นี้เหมือนกันเลย
จริงเหรอวะ ข่อยเอ้ย
คุณบอกไงมาตอนต้นไม้เขียวๆมันน่าจะมีอ่ะ ไม่ได้สวยกว่านี้
อันนี้เรามาแม่งตอนต้นไม้แห้งๆแล้ว
เออต้นไม้ตายห่าหมดแล้วน่ะ
หน้าหนาวไง
ต้นไม้มันโดนแน่ๆโดนอากาศหนาว ดูอย่างต้นนี้เลยนะอนาคตมันจะเป็นแบบนี้เลย ต้นเทียนอ่ะ
ตอนนั้นอะนะ
อืม
นี่ไหนๆก็มาแล้วอยู่เล่นสักหน่อย
อยู่ทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยเสียดายว่ะไม่น้ำไม่ไหล
เฮ้ย
เซ็งเป็ด
ว่า ก็มีคนสร้างอะไรจะทำไว้เนี่ยนะ
เออ
มันถูกเรียงไว้อย่างดีเลยนะ
แต่แค่มีไอ้เป็ดชาติชั่วอย่างมึง มาทำลาย
มีดิงปลาหินนี่เหี้ย กูไอ้บูดในสัตว์เอาหินเข้ามาพาเล่นนี่เหี้ย
เดี๋ยวกูรื้อฟื้นให้
ไอ้บูดแต่งรถซิ่งเนาะ รถเตี้ยรถเตี้ย เฮ้ยเดี๋ยว ดีแล้วรถเตี้ยมันจะได้อยู่ ใกล้กับถนน
จะได้จูบ
เป็นช่วงมันจะได้อยู่ติดกับถนน
จะได้จูบง่ายๆใช่ไหมแบบจูบดิน คิดว่าจะมีร้านค้านะ
มีน่าจะมีในหมู่บ้าน หมู่บ้านเลยนะ ก็คงไม่เก็บหน่อไม้ตกปลากินอย่างเดียวหรอกมั้ง
ก็ไม่แน่ เป็นสหมิกละ
เดี๋ยวหน้าฝนมาน้ำตกแรงอันนี้ไม่ได้ซัดโดนซัดหมดอะ
ก็แน่นอน
ไปแล้วแม่ง
ไปน้ำผุดปะล่ะ ไปน้ำผุดปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะ อันนี้แม่ง น่าจะเป็นก้อนหิน ก้อนหินจริงๆ ส่วนในพวกนี้ก็คือหินปูนที่ทับถมไว้นะ ครับเดินทางต่อครับ เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของไอก็ได้นะ เอาด้วยเหรอไอคอนเทนต์น่ะ
หายแล้ว
เหมือนนักกีฬาโอลิมปิกอะที่เขาแข่งโดดน้ำกันอะ
ปึ้มแล้วตายหาตายเฮีย คิดว่าจะรอดไหมโดดไปนี่
ถ้ามึงโดดลงมาไอ้บูธให้30,000เลยนะ
ฮะ
ถ้ามึงโดดลงมาไอ้บูธบอกให้30,000เลยนะเว้ย
ไม่ใช่แบงค์ไงเฮีย
<laughs>
กูไม่ได้กินเหล้ายกที อมนะเว้ย ต้นอะไรวะเนี่ย
ต้นไม้
มันจะออกดอกด้วยนะ ชอบกิ้งผลไม้ เอาละครับ มึงรู้สึกว่าตะวันนี้แข็งแรงพอกูลงไปได้ไหม
ออกข่าวเรื่อง ล่วงมา
มันจะได้ออกข่าวไหมมึงได้กลับไปหรือเปล่า ได้กลับเลย
เฮ้ยรองเท้ากันน้ำใช่เหรอ
รองเท้ากันน้ำครับไม่มีซึม
น้ำเข้าตีนอยู่แล้ว
ไม่มีปลาเลยเหรอ
ครับ ครับได้ยิ่งกว่ามรดกโลกอีกนะครับ กินเน็ตโวนี่ต้อง จดบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ที่แม่งมียันก้อนเล็กๆกับมึงดูดิ
คนทำ
ว่าเขาต้องเป็น วิศวกร ขั้นสูงแน่เลย
มึงเห็นเอ็ดเขาเรียกด้านบนไหมเฮียมึงยืนได้ไงวะเนี่ย มึงนำโลงเอ้ย
อย่าไปทำลายนะ
นำลงอยู่ได้ยังไง
มรดกโลกมึงทำลายมึงโดนจับเลยด้วย
เหี้ยเห็นแล้วรู้เลยว่าแม่งพยายามแน่นอนพยายามสร้าง
เฮ้ยระว่างนะ
วางจริง
เฮ้ยหรือว่าเขาจะเป็นคนเดียวกับที่ไปอะไรวะ
ทำอยู่นู่นเหรอ
ไปวางอยู่ไอ้บูรากูนั่นวะ ไอ้บูธมานี่กลัวไม่เหลือ กลัวมันน่าจะเอาก้อนนี้เคลื่องใส่แน่เลย ก้อนใหญ่ๆนะ
<laughs>
เจ้าของมาอีกทีไอ้สัตว์พังหมดเลย
ก้อนหินวิซัสก้อนหินนะ ก้อนหินวซัสก้อนหิน ก้อนหินไหนจะไปก่อนนะ
เย้ไง กินน้ำมันเฟิ่น ไปไป
ไม่ได้ใส่ น้ำตกที่ไม่มีน้ำตก เนี่ยเราจะเดินลงไปด้านล่างกัน รอบนี้
มาที่นะครับน้ำตกตาด
ตาดใหญ่ครับ
นั่นนะ
ตอนนี้เราอยู่จุดนี้ เราไปฮัทมีมาเมื่อกี้ เ
คนปกติเข้ามาเส้นชุมแพแล้วเราลัดป่าลัดเขามานะ
รามาเส้นอะไรนะ
เรา มาจากนอกป่ายไปเรามาจากนอกป่ายแล้วก็มานี่
เรามาไปนี่เราตรงนี้แล้วก็ตัดเข้านี่อ้อมมานี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ต่อไปเราจะไปตรงนี้กัน เราจะไป แคนยอนน้ำหนาว หรือว่าเราจะแวะ น้ำตกนาลายอะไรนี้ก่อน
หาของกินกัน หมู่บ้านอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยหมู่บ้านอยู่เนี้ย
หาของกินตรงนี้
แล้วก็อ้อม
มีคาเฟ่แถวนี้ปะเช็คเดี๋ยวเช็คคาเฟ่
ไปแคนยอนน้ำหนาวเลย
ถ้ามีคาเฟ่ก็แวะคาเฟ่ซื้อข้าวกินอะไรกิน ซื้อน้ำ
โดนชาร์จราคาแล้วมึง
โอ้ช่างแม่งมันเถอะ หรือจ่ายให้ก็ได้
กูเหลือเงินอยู่
มัน มึงคิดว่าปีนึงเราจะมีโอกาสมาเที่ยวเท่าไหร่วะ
90 บาท
มึงคิดว่าปีนี้เรามีโอกาสมาเที่ยวเท่าไหร่
เฮ้ยกูว่างตลอด
กูไม่ว่างไง ก็จริงวันนี้กูไม่ได้ว่างเลยซ้ำกูแค่โดดงานมาเฉย
งาน ถ้ากูทำงานอ่ะกูไม่ทำงานที่ มันจะต้องเปลืองเวลาชีวิตหรอกเลย ก็เลยเหรองานที่มีอิสระ
หน้าหนาวจะหมดวันไอตอนไหนนะปีนี้เรา หน้าหนาว
ไม่รู้ดินี่ก็ปีใหม่แล้วนะมกราหมดมกราก็จะหมดหนาวแล้วหรอมั้ง
เดี๋ยวไปเนี่ย
กุมภาก็ซี่กันแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปภูกระดึง อยากไปปีนเขาอ่ะ ไป ผานกเขา ไอ้เหี้ยเห็นอย่างเงี้ยเห็นอย่างงี้นะเว้ยแต่ที่เที่ยวบ้านเราเยอะชิบหายนะ แต่แค่เราไม่ได้มาแค่นั้นเอง เพราะเราแม่งอยู่โซนนี่ไงแม่งไม่มีป้ายบอกอ่ะ ถ้ามันมาจากตรงเนี้ย ตรงฝั่งเนี้ย จะมีน้ำตกพวงทองอีกที่หนึ่ง อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่านเขต5เคยไปอยู่
เส้นทางท่องเที่ยวก้าวน้ำตก อุทยาน ธรณีอ่ะอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ ไอ้เหี้ยแม่งเรียนน้อยสัตว์อ่านไม่ออก เราไป กี่น้ำตกแล้วหนึ่งสอง
สอง เราเพิ่งมาแค่สองเลย
เออว่ะ
ที่เราขี่มา
เหลือเจ็ด
ที่เราขึ้นเขามาขึ้นสองเอง
เหลือเยอะเลยนะ เที่ยวให้หมดอ่ะ
ไม่ไหววะ
คุณอยู่ตรงนี้นี่ไง คุณอยู่ตรงนี้ มา เดินชม
เฮ้ยเราไปหารอยตีนถึงบันปะ
มาดูส้นตีนไดโนเสาร์เนี่ย
ว่าแต่ว่ามันไปทางไหนนะด้านล่าง
ลงล่างครับลงล่าง
ปะ
เนี่ยใครอยากอ่านหยุด
โอ้
พอดคีย์บอยนะ
ไปกันต่อ
เฮ้ยคำคมว่ะ เอ้ยไม่ใช่คำคมนะคำเตือนเนี่ย
ถ้าเราช่วยกันรักษาความสะอาด ขยะเก็บกลับไปได้ด้วยช่วยกัน
ถ่ายวีล็อกเลยอ่ะ เดินไปถ่ายไป <laughs> แบกไปหมดเลยดิ
แบตหมดพอดีเลยดิอันนี้ก็เต็มแน่นอน
เฮ้ยไปถอดหมวกก่อน
ฮะ
ไม่น่าจะไกลอ่ะ ถอดหมวกก่อน นะครับเดินทางกันต่อครับ ลองพื้นลื่นนะ
โอ้ อันนี้ก็ลงได้เนี่ย แต่ไปลงทางที่เขาทำให้ดีกว่า
เนี่ย นี่น้ำตกอ่ะ ไม่มีอะไรอีกอ่ะ
แห้งแห้งจัด
บ้านเรามันแรงอ่ะ
มันมีตรงนึงที่ว่ามันถ่ายรูปอ่ะใช่ป่ะ ระวังพื้นลื่น เราไปดูนะครับมันจะลื่นยังไงตอนนี้ มีป่ามีน้ำมีชีวิต แต่ตอนนี้มีป่านะแต่ไม่มีน้ำ ก็เลยเหลือชีวิตแล้ว
ไม่เห็นชีวิตเลย
ไม่มองไม่เห็นสิ่งมีชีวิตเลย
เอ๊ะ ปกติจะได้ยินเสียงน้ำตกสุสาสุสาเนี่ย
สู้ สู้สู้สู้
อันนี้ไม่ได้ยินเสียงเหี้ยเลย <laughs> ได้ยินเสียงนกร้องไอ้สัส
มีเสียงนกอ่ะ ทำโซนสอง เพื่อศึกษาธรรมชาติเราไปนี่นะ
<coughs> อะไรวะเนี่ย ห่างไปโซนสอง
โอ้เสียงไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะ
เฮ้ยแข็งแรง ดูรอยเชื่อมดูรอยเชื่อม ธรรมดาที่ไหน ช่างระดับอำเภอนะรอยเชื่อมสุดยอดเลย
น้ำตกที่ไม่มีน้ำอ่ะ มี อีกนิดนึง
นี่ครับน้ำตก กับผู้คนที่ใจสลายเพราะมีน้ำ <laughs> โดนเกลียนนะ
มันไม่มีน้ำเรามาไม่ถูกเวลาไม่ใช่ความผิดอันนี้เลย เราแค่มา
ไปต่อไปต่อไปต่อ ดูข้างล่างเป็นไงวะ เหี้ย ข้างล่างยังพอมีน้ำนะเอ้ยอันนี้ข้างล่างเอ้ยข้างบนยังพอมีน้ำข้างล่างไม่มีเลย
อือฮึ
ตรงนี้ไม่ตรงนี้
โอ้โหภูเขาไปข้างล่างถ้ามีน้ำตกถ้ามีอ่ะใช่ไหม มึงลองดู
เห็นยังไงน้ำตกเจอแล้ว ดูยังไง แม่ น้ำตกสายน้ำผึ้งไอ้เหี้ย นี่นะ เราเจอน้ำตกแล้ว แม่ง
น้ำตกแค่นี้แหละ
น้ำตก อยู่นี่แม่งอย่างน้อยอยู่นู่นยังเยอะกว่าเลย
มึงดูฝั่งนู้นดิ น้ำซึม นี่ไม่น่าใช่น้ำตกนะนี่น่าเป็นน้ำซึม
หมดละ ที่เที่ยวโพมัน
เราไม่ได้มาอยู่ภูมิบ้านเราย้ายเขตอ่ะ นี่ไม่ใช่ภูมิบ้านด้วยซ้ำ
จับดูมันเย็นไหมวะ โอ้ เอ้ยเย็นกว่าอยู่ตรงนู้นอีกนะถึงมันจะมีน้อยก็ เย็นเย็นเย็น ล้างไม้ล้างมือครับ
ไหนว่าคิวโรตีในสองกู
เออว่ะเดินหารอยตีนไดโนเสาร์ดิ
มันเป็นหินที่เป็นชั้นๆเลย
ไม่มีอะไรเลย เป็นก้อนหิน
เรามาสำรวจภูเขาเหรอ
ไม่มีอะไรเลยนะ นี่เงาวัยรุ่นนะ
ไอ้หลุมไข่วะเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย ก้อนเมฆก็สักก้อนก็ยังไม่มีเลย
วันนี้ฟ้าเปิดโล่งมากเลย
ไปดูตรงนู้นดิ
คุณเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนทำไมครับคุณคิว คุณเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนทำไมไม่มีน้ำก็เลย
บางแสนเลยเนี่ย น้ำมัน500
ไหนมาล่ะ
เรามีรถก่อนเฮ้ย
คือวันที่3กวางแผนไว้ว่าอยากไปนอนค้างขอนแก่น
ให้มัน
อยากไปเที่ยวขอนแก่นแล้วนอนค้างคืนสักวัน
นี่คือต้นน้ำเนี่ย ต้นทางน้ำไม่มีอะไรเลย จาก หินพวกนี้มันจะเป็นหินที่ก็เอาไว้กรองน้ำเนี่ย
แห้งสนิทเลยว่ะ
โดยทั่วไปแล้วหินที่มันกรองน้ำเนี่ยเป็นกลมๆเนี่ย แต่ว่าโดยเฉพาะหินตามแม่น้ำมันจะเป็นเม็ดเหลี่ยมๆทรายเขาเอามาจากแม่น้ำนี่แหละ ถ้าเป็นทรายทะเลมันจะเม็ดกลม
มันจะละเอียดเกินไป
มันจะไม่เกาะดิ แบบเหลือ 5% แล้วเฮ้ย
อย่า
มันรอยตีนนี่หว่า
เฮ้ย เหมือนจริงนะ เฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนจริงนะเว้ย
ที่ เหยียบทีเดียวแม่งหินยุบเลยเหรอ
มันยุบเลยเหรอวะ ไม่ใช่รอยตีนไดโนเสาร์รอยตีนกูนี่แหละเลย
ไม่มีหรอกรอยตีนไดโนเสาร์แม่งมีแต่ขี้นกเนี่ย อาจจะมีเงินนะ ลองหาตามซอกดูดิ
อะไรวะเงินที่ไหนมาตามน้ำวะ บ้านไหนก็ไหลมาวะ
หมดแล้วอ่ะ น้ำจากบนภูเขายังไม่ไหลมาเลยอ่ะ ดูจากท่อในแห้งแล้ว เฮ้ยหมา น้ำตกไง
สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์
นี่ไงไดโนเสาร์ที่เราตามหา
ตัวเป็นไปละ
แม่ง ผ่านมาหลายล้านปีเหลือตัวแค่นี้เว้ย
เฮ้ยตรงนี้เขาตั้งแคมป์นี่
เออด้านบนมีห้องน้ำอยู่นะ
ใช่ ตรงนี้เขาตั้งแคมป์นี่
โอ้ยสัส มึงดูดิ มันขาดน้ำมาขนาดไหนจนแมงมุมมาทำรังอ่ะ มาแล้วมันแรงนะ
แต่ถ้าเรามาเมื่อประมาณเดือนสองเดือนก่อนยังพอมีน้ำเยอะกว่านี้นะ
เฮ้ยเมื่อ2 เดือนที่แล้วเขาลงรูปใน Google Map มันก็ไม่มีน้ำนะ ต้อง6 เดือนที่แล้วมันค่อยมีหน่อยนึง
อ๋อแสดงว่าหน้าฝนนี่ หน้าฝนประมาณ
ต้องมาหน้าฝน
ต้นฝนเลยต้นฝนมันมี
มีแล้วละ ไปกลับ
เดี๋ยวไปดูหาดูตีนไดโนเสาร์ดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวหาดูตีนไดโนเสาร์ดีกว่า ตอนนี้ไม่เห็นแต่ตีนคนว่ะ
โอ้งั้นต้องคัดแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกัน
มันไม่มีหรอก
เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
คัดก่อนนะครับคัดก่อนนะ
มีการสั่นไหม
ใส่เพลงแล้ว โบกไม้โบกมือหน่อยอะ ยกโป้งยกโป้งยกโป้ง